สวัสดีครับผมนะก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม Ptg Gamer3 Daikaiser Official กันอีกครั้งเลยนะครับนะสำหรับในวันนี้ครับก็ไม่ได้มารีวิวแฟตเบลอะไรเรื่อยแต่อย่างใดครับก็วันนี้เขาก็จะมา เล่นนะครับ เว็บ เกมนี้นะครับนะก็คือ Nakigoe 151ครับหรือก็คือ เสียง151ครับก็คือเป็น เกมทายเสียงโปเกมอนเจน1ครับตั้งแต่ตัวที่1ถึง150ครับแต่จะไม่มีมิวนะครับคือสุดตั้งแต่ฟูจิกิดานิถึง มิวทูเท่านั้นครับนะ โอเคก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับผมก็จะมา ไม่ได้มาสัมภาษณ์ดิ คือจะมาเล่าความรู้สึกครับคือมาเล่าความรู้สึกที่ผมได้ เริ่มต้นสัมภาษณ์และเริ่มอัดเทปแข่งแฟนพันธุ์แท้ของช่อง Layer Sub นะครับนะจุดเริ่มต้นของผมคือ ที่สนใจลงเรื่องโปเกมอนเนี่ยคือผมชอบโปเกมอนมาตั้งแต่เด็กนะครับนะดูมาตั้งแต่โอ้โห ดูโปเกมอน มาตั้งแต่เด็กนะครับภาคแรกผมดูคือภาค Advanced Generation นะครับนะ แล้วก็ โปเกมอนภาคแรกที่ผมได้เล่นเนี่ยก็คือเป็นโปเกมอน Ruby ครับในเครื่อง Game Boy Advance นะครับแล้วก็ ผมก็ไล่ดูการ์ตูนมาเรื่อยๆนะครับดูการ์ตูนแล้วก็บวกกับเล่นเกมมาแทบจะหลายภาคนะครับยกเว้นภาคของ3DS ที่ยังไม่ได้แตะนะแล้วก็ของ Switch ด้วยเพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อนะครับผม โอเคนะครับก็ วันสัมภาษณ์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือสัมภาษณ์ครั้งแรกเนี่ยคือ วันที่ 14 มกราคมครับคือประมาณช่วง ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ความรู้สึกนะครับคือตอนที่ผมสัมภาษณ์คือตื่นเต้นนะครับ โอ้โหโคตรตื่นเต้นแล้วก็ ผมได้ถามเขา แอดมินที่ชื่อว่าซับแต่ถามว่ามีความมั่นใจ สูงไหมที่ได้ เข้ารอบสุดยอดแฟนพันธุ์แท้คือ ผมก็น่าจะตอบประมาณว่า น่าจะทำได้ครับต้องลองดูนะครับแล้วก็วันที่21 ขออภัย21 มกราคม 2023 ผมก็ได้อัดเทปนะครับผลออกมาจะเป็นยังไงนั้นครับก็ต้อง มารอดูนะครับใน แฟนพันธุ์แท้ 2023 ครับเทปแรกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเทปแรกนะครับน่าจะออกอากาศเดือนหน้าครับประมาณวันที่10 กุมภาพันธ์ปี 2566 นะต้องมารอดูกันครับว่า ผม จะทำผมจะผ่านเข้ารอบได้หรือไม่นะครับต้องมารอลุ้นกันนะครับผมก็ได้อ่านไปแล้วครับผมจะขออุบไว้ก่อนครับไม่ขอ spoil นะครับว่าผลเป็นยังไงนะครับก็ให้ทุกคนไปดูเอาเองเนาะนะครับนะ รอกันได้เลยครับสำหรับ แฟนพันธุ์แท้โปเกมอนของ Layer Sub Game Show ที่ผม คลิปสุดยอดขอไปคลิปแฟนพันธุ์แท้ 2023 ครับ แฟนพันธุ์แท้โปเกมอนครับประจำปี 2023 ครับคือของ Layer Sub Game Show ครับจะออกอากาศประมาณเดือนกุมภาพันธ์ครับวันที่น่าจะประมาณวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับเป็นเทปแรกของปีเลยนะ 2023 นะครับ ก็ต้องมา รอดูกันว่า ไม่ต้องขออภัยไม่คือจะอธิบายยังไงดีต้องมารอลุ้นกันครับว่าผมจะสามารถ ตอบคำถามได้ครบทุกข้อหรือไม่ครับผมก็ อธิบายไม่ถูกนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะ โอเค เอาละมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับนะก็ สำหรับเว็บนี้ครับก็จะมีโหมดนะครับโหมดการเล่นทั้งหมด3โหมดหลักๆก็คือโหมดตอบไปเรื่อยๆนะครับ โหมดตอบไปเรื่อย50คะแนนตี50คะแนนมีทั้งมันจะมีอยู่3โหมดก็คือโหมดยากไม่ใช่ขอไปอันนี้คือโหมดง่ายปานกลางแล้วก็ยากครับแล้วก็โหมดที่ถ้าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดคือโหมดนี่ครับผมนะคือ ทายเสียงทั้งหมด150ตัวครับนะ คือขออธิบายก่อนนะครับคือโหมดแรกสุดเนี่ยที่เป็น โหมดที่1คือตอบไปเรื่อย ก็จะสะสม พอตอบเรื่อยๆดีวิธีการ cancel ครับคือตอบไปเรื่อยๆนะครับพอตอบครบแล้วครับก็จะเอา ตัวโปเกมอนที่เรา ตอบนะมาประมวลผลเป็นคะแนนอีกรอบครับว่าเราทำคะแนนไปได้เท่าไหร่นะครับส่วนโหมดที่2ครับก็คือโหมด ทายเสียง150ตัวครับคือมันจะมีโปเกมอนให้เราขึ้นมาทั้งหมด3ตัวแล้วก็มีลำโพงให้เราฟังครับคือสามารถกดฟังเสียงนะครับถ้าเราตอบมั่วคือตัวไม่ฟังเสียงนะครับก็คือผิดนะครับคือเกมจะยุติลงทันทีนะครับนะ ก็ นะครับ สำหรับ โหมดนี้ถามว่าท้าทายไหมก็โอ้โหบางคนเนี่ยที่ไม่รู้จักโปเกมอนมาก่อนครับคือหลายคนเนี่ย ที่ไม่ได้ฟังเสียงจากในเกมนะคืองงครับว่าเป็นตัวไหนนะครับโอเคก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับนะว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับโหมดนี้ครับผมจะมาเล่นโหมด150ตัวก่อนเลยดีกว่านะครับนะ ตัวแรกครับมี choice ขึ้นมาครับเขาถามว่า ข้อแรกครับเขาถามว่าโปเกมอนตัวเนี้ยเป็น ภาพที่เห็นต่อไปนี้ครับเป็นโปเกมอนของเป็นเสียงของโปเกมอนตัวใดนะครับ มีอยู่3ตัวครับคุณมี3 choice คือลูจูด้านะครับซีด้าแล้วก็คาเตอร์ปี้ครับฟังเสียงดูครับว่าจะเป็นเสียงของใครนะครับ โอ้โห คาเตอร์ปี้ครับไปเลย ถูกครับต่อไป มีโกริกี้ฟูจิกิบานะแล้วก็พาวาว ฟังดีกว่าครับว่าเป็นเสียงของใครครับนะ โอ้โหโคตรง่ายแสนง่ายครับฟูจิกิบานะครับ ต่อไปครับฟังเสียงเขานะ เคนทารอสครับ ต่อไป เซนิกาเมะครับ เมโนคุราเกะครับ ต่อไป พีเจนครับ บัตเตอร์ฟรีครับผม โกแบทครับผม อ้าวซ้ำครับ คาบูท็อปครับ สเปีย คาบูดิกิครับ ดาโดรัน อ๋อหาคู่ริวครับโอเค ต่อไป ลีโดริโน่ครับ อาซึบาโอครับ เบโตเบเตอร์ครับผม ไรชู เกลาดอสครับผมนะ โอเคไปเลย ธรรมะธรรมะ โอเคธรรมะธรรมะครับโอเคถูกครับโอเคต่อไป เบโตเบตอนครับผม ไซฮอนครับ ลิซาโดะครับผม ลักกี้ครับ บูเทราครับ คิวคอน ไซดอนนะครับ อุสุโตงครับ แซนแพน สลิปเปอร์ครับ เดี๋ยวนะอีกทีหนึ่ง ฟูดินครับผม เดโรโมครับ กาลากาลาครับ ต่อไป ฮะ อ๋อ ยาดงครับ ต่อไป คอนปัง คอนปังอีกแล้วนะครับ คอยคิง เคนทารอสครับ มารุไม ทันเดอร์ครับ ซันดาร์ เบโตเบตอนครับนะ คัตเตอร์ปี้ครับ ราเฟเซีย คาโบดิกิครับ คาบิกอน โคคูน โกแบ็คครับนะ อิชิซุบุเตะครับ ฮิโตคาเงะครับนะ มอนจาร่า สตาร์บี้ครับผมนะ กาดี้ แกนหลอบครับ หาคู่ริว แกงก้า แซนแพนครับ แซน พารัสครับ โพดีกอนครับนะ โดคุคุราเกะครับ แครบครับ ไคดิกี้ เบตาบอนครับ โทซากินโตครับ วินดี้ คอย วินดี้อีกแล้ว อาซึบาโอครับ เครซี่ ซีด้าครับผมนะ เบโรนิก้าครับ วินดี้ อาบ็อก โคดักครับ โคคุน โอนิซึซึเมะครับ โกโลน มารุไมครับ เนโรโม โกโลน อีบุยครับ เคซี่ ไฟเยอร์ คัตเตอร์ปี้ครับ สลีป อาบ็อก เดโรโมครับ ซันดาร์ โอโคอิซารุครับ ชาเวิร์ส โกดิกี้ มารุไมครับ ไลชู คอยคิงครับผมนะ กาลากาลาครับ แลตต้า เดโรโม ดาดง ฟิสเซอร์ครับ ลิซาดอนครับนะ สตาร์มี่ ซีด้า คอยคิง อีกทีสิ อ๋อ ออมสตาร์ครับ ไฟเยอร์ครับ ทันเดอร์ คอยคิง ออมสตาร์ ไซฮอน อาบ็อกครับ ตัวกัสนะครับโอเค โดโดโยครับ บูสเตอร์ พาวาวครับ ซิริกาเมะ โดโดโยครับ มินิขออภัยเมื่อกี้มินิริวอ่ะต่อไปครับ ทันเดอร์ ไซฮอนครับผม ขออธิบายก่อนนะครับคือเสียงร้องของไซฮอนในเกมเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับลิซาดอนมากครับคือฟังตอนที่ผมฟังครั้งแรกก็คือผมแยกไม่ออกว่าเป็นเสียงของตัวไหนนะครับถ้าเอาไปเล่นแฟนแท้โอ้โหยากแน่นะครับถ้าเอาไปเล่นในโหมด action game เลยคือยากครับโอ้โหยากแสนยากนะ แต่ว่าในเวอร์ชันของถ้าเป็นเวอร์ชันของอัปเดต sound เนี่ยคือ sound อัปเดตของ gen 6คือจะทำให้ แยกได้ง่ายขึ้นครับว่าเสียงไซฮอนเป็นยังไงครับโทนเสียงของไซฮอนก็จะแตกต่างจากของลิซาดอนครับลิซาดอนก็คือจะเสียงตื้อๆเหมือนกันแต่ว่าจะเปลี่ยนโทนไปเลยครับแต่ว่าไซฮอนเนี่ยมันจะเป็นโทนเดิมแต่ว่าปรับให้มันดูแบบว่าฟังแยกง่ายๆขึ้นนะโอเคประมาณนี้เนาะโอเคต่อไปครับนะ เป็น มาดูไหมครับ แกงก้า เอเนบู โกโรเนีย ทานเซล พีเจียนครับ ไครอส โดคุคุราเกะครับ พูริน สลีปครับ โดโต้ การูล่าครับ ฟูจิกิดาเนะครับ ฟิเซอร์ บูเบอร์ครับ ไครอสครับนะ ลิซาโดะครับ อุสุต้ง เนโรบง แซน บูสเตอร์ครับ พาเชน อ๋อฟูจิโซครับ ไซฮอน ฟูจิโซ คาบูท็อป เวโนคุราเกะครับ สไตร์ครับนะ ดิโตดันตัวผู้ เบโตเบเตอร์โอเคครบแล้วครับตอบถ้าเราตอบผ่านเขาคือ มันจะมีอันนี้ขึ้นมาครับก็คือเป็น โบยเปอร์ให้เราโหลดครับแต่ผมจะไม่ผิดนะแต่ผมขอไม่โหลดแล้วกันครับนะครับนะโอเค โหมดต่อไปนะครับ โหมดต่อไปก็จะเป็น ถ้าผมจะไม่ผิดนะโหมดต่อไปก็จะเป็น โหมดต่อไปคือตอบไปเรื่อยๆครับ ตอบไปเรื่อยๆแต่ถามว่าผมจะเล่นไหมคือผมจะขอไม่เล่นนะครับนะโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ เกมนะครับทายเสียงร้องโปเกมอนนะถ้าใครอยากเล่นครับผมก็จะทิ้งลิงก์เล่นไว้ให้ใต้ description เนาะโอเคสำหรับ เกมเนี้ย เกมของเว็บเนี้ยผมเคยรีวิวมาก่อนเขาคือหลายรีวิวเมื่อหลายปีที่แล้วนะในช่องของช่องเก่าเขาคือ PTG Gamer หรือในสมัยนั้นก็คือชื่อ Pokemon Thailand Gamer ครับแต่ว่าช่องนั้นเนี่ยได้บินไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ผมก็เลยเอา เว็บเนี้ยมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะโอเคเพื่อ ย้อนรอยครับ สมัยที่ผมทำรีวิวเว็บเนี้ย นะครับเมื่อหลายปีก่อนครับ จำได้ว่าผมรีวิวแบบ โอ้โห ตอนนั้นคือเสียงผมเด็กมากเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ตอนนี้ผมก็อายุประมาณ20กว่าแล้วเสียงก็ยังเป็น บางคนที่ฟังมาเนี่ยคือยังเป็นหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยมึงเด็กหรือเปล่านะครับแต่ผมเกิดปีอย่างที่เคยบอกในพอดแคสต์ครับคือผมเกิดปี45หรือปี2002ครับคืออายุปัจจุบันคือ ปี อายุ20ปีนะครับผมอายุ20ปีนะครับโอเคประมาณนี้เนาะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบไว้ในเท่านี้ดีกว่าครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับนะ ปิกาจู